สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองวันนี้ 13 พฤศจิกายน เปิดตัวครั้งแรกพุ่งแรงเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ ราคาทองคำประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน ปรับเพิ่มขึ้น 850 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ 65,050 บาท ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:04 น.ที่ผ่านมา โดยทองคำแท่งในประเทศรับซื้ออยู่ที่บาทละ 64,150 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 64,250 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 62,868 บาท 52 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 65,050 บาท ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 4,194 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ และในระหว่างวันก็ได้มีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำนะคะ โดยในครั้งที่ 2 มีการปรับลง 50 บาท ครั้งที่ 3 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 4 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 5 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 6 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 7 มีการปรับลง 50 บาทค่ะ ส่วนในครั้งที่ 8 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 9 ปรับขึ้น 50 บาท ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 63,065 บาท 60 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 65,250 บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 64,350 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 64,450 บาท สำหรับราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 4,211 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ค่ะ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ